สวัสดีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่กรุงเทพมหานคร เรามารอชมกันนะจ๊ะ นี่จ้าเราเข้ามาในเส้น
วันนี้
RCA ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาหาด็อกเตอร์ไข่มุกคลินิกค่ะ
นี่แหละ
และเรามาถึงนั้น ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ นี่ค่ะคุณหมอน่ารักมากก็ยืนตรงกลางเลย นั่งรอกันไปจ้า
ถึงแล้ว
และแล้วเราก็เจอคุณหมอค่ะน่ารักมาก ตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะคุณหมอ
กำลังเลือกเต้าอยู่
คุณผู้ชายก็เลือกเต้านะจ๊ะ
ชอบอันไหนคะ
ถึงเวลาเลือกเต้านะจ๊ะอยากจับอันไหนจ๊ะ
อันนี้คะ
อันไหนดีจ๊ะคุณหมอ โอ้ทะเลาะกันไปพักหนึ่งนะคะ
ภูมิใจกับนมใหม่
เรื่องเต้านะคะ อ่ะ เลือกเต้าเสร็จแล้วก็พร้อมขึ้นห้องผ่าตัดจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น ฉันรู้สึกว่ามันแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ ฉันเสร็จแล้ว โอ้โห
ผมไม่สวยจ้าถ่ายคลิป
มานะ
ผมท่านี้ไม่ได้นะ
ยังเบลออยู่เลย
ผมท่านี้ไม่ได้นะ โอเค
โอเค
เป็นยังไงบ้างคะ
เออ นมไม่เท่าไหร่ง่วง
ง่วง
คนมาตั้งแต่เช้า อ่ะ ถึงเวลาพักผ่อนและผัวก็ป้อนข้าวและอะไรและ จะไหวไหมนะพรุ่งนี้ฉันจะไหวไหม กินข้าวไป3ถ้วยพร้อมนอนมากค่ะ
บางทีฉันก็สงสัยตัวเองนะคะ วันที่2ของฉันนะคะ ตอนนี้สั่งเซเว่นนะคะกำลังจะเดินลงไปเอาของที่เซเว่นนะคะ มันจะชิลเกินเบอร์ไปไหมคะหนู โอ้ ชิลๆมากไม่เจ็บเลย นี่จ้ะ ฉันกดเล็บอย่างสบายใจ กด อันไหนแกงโอเคขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะแกงเซเว่น ข้าวกล้องข้าวปุ้น อาหารคนป่วยจ้า